สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เอาข้าวต้มไก่มาให้ยายหมาแม่หมาลูกหมานะคะ ตัวสีดำๆนั้นเป็นยายนะคะ แล้วตัวสี ลายลายนั้นเป็นแม่นะคะ แล้วก็ลูกๆนะคะ พอดีเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่นะคะ เขาไป ทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็เลยมาช่วยดูแลนะคะ ก็ให้เขาอยู่บ้านของเขานะคะ ก็ ตอนเช้าก็เอาข้าวไปให้เขานะคะ ตอนเย็นก็เอามาให้นะคะ ก็มีข้างบ้าน หลายคนอยู่นะคะ ที่เขาเอามาให้นะคะ ก็เอามาให้หลายคนก็ดีนะคะ ชาวบ้านช่วยกันเอามาให้นะคะ เขาจะได้อิ่มๆนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้เพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Thanks for watching. See you again tomorrow. คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย